หลวงปู่เจี๊ยะ จุนโท ถามเรื่องเทวดากับท่านพระอาจารย์มั่น อยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นนี้ได้รู้เรื่องราวความวิเศษของพุทธศาสนา เรื่องเทพเทวดาภูตผี ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ ท่านเห็นประหนึ่งว่าเป็นหลักธรรมชาติทั่วๆ ไป แต่สำหรับพวกเราเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น น่าหวาดเสียว ตื่นตูมอยากรู้อยากเห็น เป็นเรื่องใหม่ ทั้งๆ ที่สิ่งนั้นมีประจำโลกมานมนาน ท่านเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และเป็นจอมปราชญ์อย่างแท้จริง เมื่อเราทราบว่าท่านรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ อันเหตุสุดวิสัยของมนุษย์ธรรมดาทั่วไปที่จะรู้ได้ ก็อดที่จะกราบเรียนถามท่านไม่ได้ ทั้งที่มีความกลัวมากกว่าความกล้าเป็นเท่าทวีคูณ แต่ก็ต้องจำยอมอดทนบากหน้าถาม เพื่อสนองความอยากรู้และความสงสัยแห่งตน เมื่อได้โอกาสถามก็เข้าไปใกล้ๆ อันเป็นเวลาทำวัตรปฏิบัติ กำตามแข้งตามขา ยังไม่ได้ทันถามเลยเพียงแต่คิดไว้ภายใน ท่านกลับถามเราขึ้นก่อนว่า เจี๊ยะ มีอะไรจะถามก็ถามมา ท่านนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ท่านเปรยขึ้นเท่านั้น เราก็ปอดแหกแล้ว ครูบาอาจารย์ เทวดาหน้าตามันเป็นยังไง อยากเห็นบ้าง เราก็เสือกถามท่านทั้งที่กลัวจะตาย เฮ้อ มันไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา เราจะรู้ไปทำไม ท่านนี่ชอบถามซอกแซกกวนใจ ทำความดีให้มันถึงสี ปัญหามันอยู่ที่เรา ไม่ได้อยู่กับเทวบุตรเทวดาที่ไหน ดูหน้าตาเรา ดูหนังเราให้มันเห็นชัดด้วยปัญญานั่นสิ พระพุทธเจ้าเห็นพระองค์เองก่อน ตรัสรู้เรื่องตน ละตัวตนก่อน ค่อยมาสอนคนอื่นหรือสอนเทวดาทีหลัง ยังไม่ทันไร ยังไม่ไปไหนมาไหน อยากเห็นนั่นเห็นนี่ มันไม่ถูก ทั้งที่ตาบอด แต่อยากเห็นนั่นเห็นนี่ เดี๋ยวก็เดินชนตอลูกกระตาแตกหรอก ท่านตอบด้วยวาทะแห่งบุคคลผู้ที่ชาญฉลาด ก็ผมอยากรู้นี่ครูบาอาจารย์ ก็ผมไม่เคยเห็นก็อยากเห็น อยากรู้บ้าง เรานิ่งเงียบไปพักหนึ่ง แล้วท่านก็พูดขึ้นต่อไปตามอัธยาศัยว่า ศาสนานี้เรียนให้ดี ลึกล้ำที่สุด ผมไปเที่ยวภาวนาอยู่ในป่า มีสหธรรมิกของผมรูปหนึ่งอยู่ในป่านู่นนะ โอ้ยเจี๊ยะเอ้ย แม้นรูเท่านิ้วก้อยนี่ท่านยังมุดเข้าไปได้หายตัวไปเลย ทะลุฟ้าทะลุดิน แผ่นดินแผ่นน้ำทะลุได้หมด จะไปไหนเพียงแค่ลัดเดียว ตอนนี้ท่านตายอยู่ในป่าไปแล้ว โอ้ ขนาดนั้นหรือครูบาอาจารย์ ถ้าไปอยู่ในเมืองหลวง เมืองไทยป่านนี้ดังระเบิดเถิดเทิงไปแล้ว เสียดายไม่น่าตายไปเปล่าๆ อยากเห็นบ้างแบบนี้ กราบเรียนท่านด้วยความตื่นเต้น ก็มีแต่อย่างนี้แหละ พวกตาบอด เจี๊ยะเอ๋ย ใครไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น เสียชาติเกิดทีเดียว ถามท่านเรื่องนี้โดนท่านดุทุกที หัวเราะ จากนั้นท่านก็เล่าเรื่องไปถึงมูเซอ มีเทวดามาฟังเทศน์กันเยอะ มาเป็นพันๆหมื่นๆ พวกเทวดาเยอมันก็มาฟัง ทีนี้พวกมูเซอมันเห็นแสงสว่างบนภูเขาทั้งลูก อยู่ดีๆ สว่างเข้ามาเรื่อย แสงสว่างเต็มไปหมด มันก็ว่าตอนกลางคืนท่านนั่งภาวนาอยู่ แสงสว่างจ้าหมดบนเขา ตอนเช้าท่านไปบิณฑบาต พวกมูเซอมันก็ถาม ตุ๊เจ้า ตุ๊ล่วง ท่านจุดตะเกียงเจ้าพายุหรือ เมื่อคืนนี้สว่างหมดทั้งเขา ตุ๊เจ้าใช้ตะเกียงเจ้าพายุรุ่นไหน สว่างคักแท้ ไอ้ห่า กูมีตะเกียงเจ้าพายุซะที่ไหน ทำไมที่บนเขามันสว่างขาวเกลี้ยงหมดทั้งลูกล่ะตุ๊หลวง ไม่รู้โว้ย ท่านปิดไม่บอก แล้วทีหลังท่านมาพูดให้เราฟังว่า เทวดามาเป็นแสนนะ มาฟังเทศน์ที่ดอยมูเซอ เทวดาจากเยอมันก็มี ทำบุญดีตายไปได้ขึ้นสวรรค์ ครูบาอาจารย์องค์ไหนมีญาณดีๆ เมื่อเราตายไปแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ก็จะได้เป็นลูกศิษย์ท่าน เป็นมนุษย์มันมีแต่ห่วงบ้าน เดี๋ยวตายไปเป็นเปรต ฟังสิ ต้องถือเป็นคติพระ อย่าไปห่วงมันเยอะ ข้าวของเงินทอง ตายแล้วเอาไปไม่ได้หรอก ไปหัดภาวนาให้เป็น ไม่ต้องเอาอะไรมาก เพียงแต่ให้ใจพุทโธอันเดียวก็พอแล้ว ใจอยู่กับพุทโธ โธ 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 เราก็จะได้ไปสู่สวรรค์ ไปสู่สุคติใจสบาย ท่านพระอาจารย์ท่านเทศน์สอนเสมอๆ ว่า อันนี้ได้เป็นสมบัติของเราแท้ๆ เพราะเมื่อใจสงบ ใจไม่กังวล ใจเป็นสมาธิตายไปก็ได้ไปสู่สุคติ เพราะใจโปร่ง ใจใส ใจสวรรค์ ใจคิดใจวุ่นใจวาย ใจตกนรก ทำให้มันผ่องใส ทำให้มันสะอาด ใจมันหมดจดแล้วได้ไปสู่สุคติ ท่านเทศน์อย่างนี้บ่อยๆ ท่านเล่าว่าถ้าทำสมาธิได้ดี เปรียบเหมือนนั่งเจดีย์ เทวดามีเรือนอยู่บนนี้ มีมาเกาะอยู่บนต้นไม้ ต้นไม้แดงสองต้นนั่น ใครไปถูกไม่ได้นะ อันตรายทันที แต่เวลาท่านอยู่ไม่เป็นไร เวลากลางคืนเขาเข้ามากราบ แต่บางพวกท่านบอกว่า เขาทำบุญเหมือนกัน แต่เป็นเทวดาที่อยู่ตามพื้นดิน บางทีก็มีปราสาท บางทีก็ไม่มีปราสาท อยู่บนต้นไม้อาศัยต้นไม้ ท่านเล่าให้ฟังตอนที่อยู่แม่กอยเชียงใหม่ เราก็เสือกถามท่านเรื่องเทวดาทีไร ท่านก็ดุทุกที เราอุปัฏฐากทำวัตรปฏิบัติท่านพระอาจารย์มั่นที่ป่าเปอะ ตำบลท้าวังช้างนี้ 6 เดือน ท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์จูม เจ้าคณะมณฑลอุดร ได้มีหนังสือมานิมนต์ให้ท่านกลับไปอุดร ประกอบกับองค์ท่านเองก็มีความประสงค์จะกลับทางภาคอีสานอยู่แล้ว เพราะอยู่ทางเหนือมานานเป็นเวลา 12 ปี ท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า เจี๊ยะเว้ย กลับบ้านเราเถอะ มาอยู่ทางเชียงใหม่ไม่ค่อยได้หมู่คณะ ลงไปทางอีสานบ้านเราจะได้หมู่คณะแยะกว่า กลับทางเราดีกว่า เมื่อท่านพูดอย่างนั้นเราก็ยินดีเป็นที่ยิ่ง ที่จะได้กลับทางภาคอีสานซึ่งไม่เคยไปมาก่อน ถึงไปก็แค่ครึ่งเดียว ที่วัดบ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา วัดท่านอาจารย์กงมาไปสร้าง ไปเพียงเดี๋ยวเดียว 2-3 คืน ไปกินข้าวเหนียวขี้ไม่ออก ขี้แข็ง โอ้ย เกือบแย่ เพราะไม่เคยกิน มาอีสานครั้งเดียวตอนที่อยู่วัดทรายงามกับท่านอาจารย์กงมา ถึงมาก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนมาทางไหน